ครับพี่ๆสวัสดีนะครับ พบกับผมวันนี้ม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็จะนำก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณพี่ๆทั้ง 11,900 ท่านที่เข้ามากดติดตามช่องของผมนะครับ ที่เข้ามากดติดตามช่องของผม ผมขอกราบขอบพระคุณมากนะครับพี่ๆทั้ง 11,000 ท่านนะครับ <laughs> นะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะลงคลิปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเนื่องจากผมคิดว่าคนที่ชื่นชอบวัตถุมงคลเหมือนผม คนที่ชอบพระเหมือนผมเนี่ยก็ต้องชอบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ บุคคลสำคัญในประเทศไทย บุคคลสำคัญในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อเป็นเรื่องราวให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้ได้เข้ามารับชม เป็นเรื่องราวที่สามารถเข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ ก็ ขอให้พี่ๆติดตามรับชมด้วยนะครับ พี่ๆ <laughs> กลับมาตรงนี้ครับนะครับ กลับมาตรงนี้นะครับ พบกันง่ายๆ สั้น ๆ เลยนะครับ วันนี้ผมจะนำเครื่องรางครับ เครื่องรางที่เชื่อว่าพี่ๆหลายท่าน ทราบแล้วก็รู้จักสรรพคุณกันดีนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือเบี้ยแก้นะครับเป็นเบี้ยแก้รุ่น รวยเร็วนะครับ หลวงปู่เร็ว วัดหนองโน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เบี้ยรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปี 2555 ครับ สร้างเมื่อปี 2555 ผมเชื่อได้ว่ามูลเหตุที่ท่านจัดสร้างนี้ เพราะว่าท่านก็ถือได้เป็นศิษย์เอกเลยนะครับพี่ๆถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ยาท่านสวนแห่งวัดนาอุดมนะครับ ซึ่งหลวงปู่ยาท่านสวนนั้นท่านก็เป็นบุรพาจารย์สายหลวงปู่สำเร็จลุนแห่งประเทศลาวนะครับ หลวงปู่ยาท่านสวนนั้นท่านก็ได้ทำเบี้ยแก้ไว้เหมือนกันนะครับ ท่านก็ได้ทำเบี้ยแก้ไว้เหมือนกัน ซึ่งมีราคาค่านิยมที่สูงมากนะครับคนอุบลนี่เล่นหากันหลักหมื่นเลยนะครับ เบี้ยสวยๆนะครับของยาท่านสวนนะครับแต่นี่ครับเป็นลูกศิษย์ท่านสร้างนะครับ ก็คือเป็นหลวงปู่เร็วนะครับ แห่งวัดหนองโนนะครับแต่ก่อนถ้าเป็นเบี้ยที่ออกจากวัดเนี่ยจะไม่มีเชือกหุ้มนะครับ ไม่มีเชือกหุ้ม แต่ว่าอาจจะมีโค้ดมีแผ่นโค้ดตอกหมายเลขและมีตะกรุดจานมือ และมีแผ่นจีวรนะครับ ปิด แล้วก็อุดด้วยวัตถุอุดด้วยชนโลงอุดด้วยเป็นผงพุทธคุณต่างๆนะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นประหลอดนะครับพี่ๆสองนี้จะเป็นประหลอดนะครับ สาเหตุที่ผมนำมาถักเชือกเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เลี่ยมกรอบก็เลยกลัวว่าจะทำแตกทำหลุดมือก็เลยทำให้ช่างเนี่ยถักเชือกเทียนหุ้มไว้นะครับหุ้มเพื่อกันกระแทกนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ อันนี้จะเห็นองค์นี้เนี่ยจะเห็นชัดหน่อยก็คือว่าอาจจะเห็นแผ่นเงินที่ตอกโค้ดแล้วก็ตอกหมายเลขนะครับ รุ่นรวยเร็วนะครับ ถือได้ว่าเป็น วัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางที่มีชื่องามนามมงคลนะครับ สมกับชื่อท่านนะครับหลวงปู่เร็วนะครับทำอะไรก็รวดเร็วนะครับ การงานค้าขายก็คล่องแคล่วว่องไวนะครับ รวดเร็วนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับพี่ๆนะครับ ก็จะตอกโค้ดตอกหมายเลขนะครับแต่จำไม่ได้ว่าเลขอะไรแล้วนะครับพี่ๆนะครับนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเบี้ยประหลอดนะครับพุทธคุณของเบี้ยแก้นั้นนะครับ ตามที่พี่ๆเคยได้ยินมาก็คือเอาไว้กันภูตผีปีศาจกันสิ่งไม่ดีไม่งามนะครับกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่จะเข้ามาก้ำกลายผู้ที่ได้ครอบครองนะครับ บางก็เชื่อว่าจะพูดง่ายๆคือการภูตผีปีศาจได้นะครับ เบี้ยแก้นะครับก็คือจะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาหาผู้ที่ครอบครอง คนโบราณเนี่ยเขาจะถือเบี้ยแก้ไปงานศพเขาก็จะถือเบี้ยแก้ใช่ไหมครับ ผ่านป่าหรือจะเข้าไปป่าหรือเข้าไปที่ที่ เขาจะเรียกว่าเป็นที่ที่วัตถุมงคลเช่นพระหรือว่าอะไรเนี่ยจะไม่สามารถคุ้มครองได้เขาก็จะเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับ เช่นเบี้ยแก้นี่เองนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นเบี้ยแก้ครับเบี้ยแก้เบี้ยกันก็คือแก้ในสิ่งที่ไม่ดีครับไม่ดีไม่งามไม่ให้เข้าหาตัวไม่ให้เข้าหาผู้ที่บูชานะครับ อันนี้ก็คือความหมายของเบี้ยแก้นะครับ เป็นเครื่องรางที่สร้างจากหอยนะครับ แล้วก็จะบรรจุประหลอดอยู่ด้านในนะครับ ประหลอดนี้ก็เป็นประหลอดธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ประหลอดวิทยาศาสตร์นะครับ ดักมาจากธรรมชาตินะครับพี่ๆนะครับ สั่นดูก็จะรู้ว่าเป็นเบี้ยประหลอดนะครับ วันนี้เนี่ยนำมาให้พี่ๆได้ชม2องค์ครับเหลืออยู่2องค์นะครับ นี่ครับ ก็จะต่อโค้ดต่อหมายเลขอยู่ด้านในนะแต่ว่าก็ ผมถักเชือกปิดไว้แล้วนะครับ ถักเชือกกันกระแทกนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมครับพี่ๆนะครับประหลอดแน่นมากนะครับประหลอดแน่นอันนี้แน่นมากนะครับ อันนี้มันทุกอย่างมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับ ถือได้ว่าการทำนี่ยากครับพี่ๆการทำเบี้ยใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเป็นเกจิคณาจารย์ที่ไม่ได้เรียนสายวิชา หรือครูบาอาจารย์ไม่เคยพาทำครับก็จะไม่สามารถที่จะเสกได้นะครับ แต่หลวงปู่เร็วท่านสร้างมาสร้างหลายรุ่นนะครับพี่ๆมีด้วยกันหลายรุ่นเนาะแต่ว่าผมมีรุ่นนี้ผมก็เลยอยากจะนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้ทั้งได้รับชมด้วยแล้วก็หากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ อันนี้คือช่องทางการติดต่อเบอร์โทรของผมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เบอร์เดิมนะครับ ก็นำรุ่นนี้แหละนะครับ มาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับโอ้ยประหลอดนี่นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยนี่คือเสียงประหลอดเลยนะครับ แน่นมากเลยนะครับ เนี่ยทำได้อย่างดีมากจริง ๆนะครับ นี่ครับ ดูได้ยินเสียงไหมครับ น่าจะไม่ได้ยินเนาะนะครับ ก็จะมีโค้ดมีหมายเลขนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องรางนะครับพี่ๆเนาะเป็นเครื่องรางก็ พกไว้ก็ดีนะครับ ไม่ได้ห้อยไม่ได้พกที่เอวหรือไม่ได้ห้อยคอก็สามารถเอาไว้ในกระเป๋าสะพายก็ได้นะครับ ไปในที่ที่เรามองว่าเราน่าจะพกเครื่องรางของขลังไว้คุ้มครองตัวก็เอาไว้ในกระเป๋าสะพายผมเชื่อว่าน่าจะสามารถคุ้มครองผู้ที่ได้อารัธนาได้แน่นอนนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับพี่ๆนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ นี่ครับพี่ๆนะครับโอ้อายุพระก็10 ปีแล้วนะครับ จากปี55เนาะ2555 ปัจจุบันปี 2566 นะครับ10 ปีแล้วมั้งนี่เนาะ นะครับ โอเคครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ ผมก็นำวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางของขลังของหลวงปู่เร็วนะครับ ถือได้ว่าท่านเป็นเกจิดังของจังหวัดอุบลราชธานีในยุคนี้ปัจจุบันนี้ก็ว่าได้นะครับ ถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกนะครับของหลวงปู่ยาท่านสวนนะครับ เป็นบุรพาจารย์สายหลวงปู่สำเร็จลุนแห่งประเทศลาวนะครับ ไม่ควรพลาดสำหรับคนที่ชอบเครื่องรางนะครับพี่ๆ โอเคครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็ขอบคุณพี่ๆที่ให้การติดตามรับชมนะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับพี่ๆนะครับพี่ๆหากชอบก็ทักกันเข้ามา โอเคครับ วันนี้ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ